อากาศยามเช้าครับผม ปิ้งปลาครับ เกลือใส่จักหน่อยครับ เพิ่มความนัวครับผม นี่ ซาวซาว นะครับ ซาวซาว ซาวแล้วก็ใส่ในหีบครับผม ใส่ในหีบ เรียงงามๆ นะครับ โอ้ หลายแฮงครับ ปลากุ่มครับ มีแต่ตัวงามครับ ปลากุ่ม เรียงให้มันเต็มหีบครับ แล้วก็ปิดในหีบครับผม เรียบร้อยก็เอามาย่างไฟครับ ย่างไฟฮ้อนๆ ครับผม นี่นะครับ ค่อยพลิกเนาะครับ <laughs> ปิ้งปลาก็พลิกดูๆ นะครับ จั่งสิบ่ไหม้ครับ นี่ครับ สุดยอดครับผม โอเคครับ แป๊บหนึ่งนะครับ กำลังสุกพอดีครับผม เชิญนะครับพี่น้อง มากินนำกันเด้อครับ ส่ำนี้แหละครับผม หวัดดีครับ ปิ้งปลากะพร้อมไปรับประทานแล้วครับ สุกแล้วครับ มาครับ กินนำกันครับผม